มามื้อนี้พี่น้องสิมาเด่นให้รัฐบาลไทย เด่นงวดแรก วันที่ 1 สิงหานี้ ว่าสิจับตัวใดก็จับมาใส่เอาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเด่นให้ ปกติบ่ค่อยซื้อเลขดอก แต่ว่าเลขมันหมุนเวียนในหัว ใกล้ฮอดมื้อออกแล้ว เดี๋ยวสิเด่นรัฐบาลไทย 1 สิงหาให้ก่อน ออมสินกะค่อยว่ากัน เอาตัวเด่นรัฐบาลไทยงวดนี้ 5 กับ 3 5 กับ 3 อันนี้เด่นไว้ ถ้ามักตัวใด จับใส่ตัวใดก็แล้วแต่พี่น้องมักเลย งวดแรกสิดังหรือสิดับก็ขึ้นอยู่กับเลขเด่นนี่ล่ะ ฝากไว้ติดตามกันเนาะจ้ะเนาะ